เอ้ย จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ เอ๋ เออ ฮะ วาย เบ่งอื้อเฉยเลย เอ้าชุดเราอื้ออื้อ อืม โอ้โห โอ้ยลูกมามาหน้าแดงหมดแล้ว อ่ะ โอ้ ยิ้มหน่อยเร็ว ยิ้มหน่อย โอ้ ทำหน้าทะลึ่งละ วาย วาย ตายแล้ว วาย ตายแล้ว ท้องอืดแล้วลูก เอาแล้วให้เสร็จเลยเดี๋ยวเก็บทีเดียวครับ เอ๊ะ เอ๊ะ โอ้เหม็นอื้อ โอ้ย เสร็จแล้วสบายใจไหมลูก เสร็จยัง โอ้ ยังมีอยู่ยังมีอยู่ อ๋อ ชื่นใจหน่อยได้ไหมชื่นใจหน่อยได้ไหมชื่นใจหน่อย โอ้ย โอ้ย ตายแล้วเต็มที่เลย เหนื่อยไหมลูก <sighs> อืมจ้า จมูกบานหมดแล้วลูก <laughs> ไปละไปละไปละครับ เก็บอึก่อน